จะคลอดแล้วเหรอ ฮะ แม่ป่อง ลื้อนู่นลื้อนี่ คนนู่นคนนี่จะออกก็เหรอ หนูเมิก หนูเมิก กินอาหารนะลูกเหรอฮะ หนูเมิกกินอาหารนะ โอ้ย อ้วนกลมหมดแล้วลูก หืม แม่จะมองไม่ออกแล้วนะว่าหนูกับพี่ เหมือนกัน มองไม่ออกเลยว่า พี่หยอดหรือหนูหมึกเนี่ย หืม ปีแม่ป่อง ไม่แม่ป่อง จะคลอดแล้วเหรอ ฮะ แม่ป่อง ลื้อนู่นลื้อนี่ คนนู่นคนนี่จะออกก็เหรอ ฮะ หนูจะออกก็ลูกเหรอ หนูจะใกล้คลอดแล้วเหรอ เอากรงมาไหมอยู่ในกรง ฮะกรงก็ใหญ่เหลือเกิน หนูหมึกคะ ว่าไงลูกหืม อ่ะกินใหญ่เลย ตะกี้ยังคุยอยู่เลย เลิกคุยแล้ว อืมอืม ไปละ ว่าไงหืม สาว สาวสวยประจำห้องนอน ห่วงห้องจริงๆเลย นางห่วงห้อง นางไม่ให้ใครเข้าห้อง นางจะเป็นแมวที่ห่วง ห่วงห้อง ห่วงพ่อห่วงแม่ ไปเที่ยวก็ไปเดี๋ยวเดียวแล้วก็กลับ จะกลับมานอนกลัวใครเขาเข้าห้อง กลัวใครแย่งที่นอน เนี่ยลูกสาว ทำไม อาบน้ำได้แล้วมั้ง ตั้งแต่ต้องให้พ่ออาบน้ำให้แล้วเนี่ย แมวสายวีน ขี้วีน วีนแตกทุกเรื่อง ไม่ชอบให้ถ่าย อันนี้จะเป็นที่ประจำของนางเนี่ย นางจะอยู่แบบเนี้ย โดดขึ้นหน้าต่าง แล้วก็ส่อง มองนู่นมองนี่ ไหนวันนี้เรายังไม่ได้คุยกันเลยเนี่ย เมิก หนูเมิก หันหน้ามาหน่อยลูก หนูเมือก พี่หยอดไปไหนเนี่ยพี่หยอดไปตั้งแต่เมื่อวาน เช้าก็ยังไม่กลับนี่ก็ยังไม่กลับ แผลที่หน้าก็ยังไม่หาย ก็ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน เรื่องตาม ตามหาไม่เจอ หนูเมือก เมือก หันหน้ามาหน่อยลูก โอ้ย เห็นตาหลังอ้วนๆ น้องสาวพี่หยอดเนี่ยเห็นตาหลังอ้วนๆ อายกล้องเหรอลูกเหรอ โอ้ยอายกล้องปานแม่เลยเนาะ อืม อันนี้ใครส่องอะไรลูก ที่เดิม ที่เดิมๆกับหนูหมึก ก็นางไม่ออกจากห้อง นางไม่ออกจากบ้าน ไม่เคยไปเดินเที่ยวไกล แม่ป่อง แม่ป่องนี่ก็ใกล้จะคลอดน้องละ ดูสองแม่ลูก แรกๆก็ไม่ถูกกันนะ ไล่แม่ออกจากบ้านไปสองเดือน แม่เลยท้องกลับมา กลับมาเลยถูกกัน อยู่ด้วยกันหนุ่งงิงนุ่งนิงอยู่ในห้อง แม่ป๋องน่ารักนะ ฝาก เอฟ ซี เอ็นดูแม่ป๋องด้วย หันหน้ามาหน่อยสิลูก โอ้ย